กัน
ครับไปเกมเมอร์นะครับ เรามาอยู่กับเกม
เอง
อะไรวะเนี่ย
มอเตอร์ไซค์เลยนะ
ครับ
ที่เรากำลังอยู่นี้ก็เป็นรถที่ดูออกจะน่ารัก ซึ่งของต่างๆนั้นก็เป็นของที่ถึงโดเรมอนไปหมดเลย พอมาถึงแป้งก็ทำตัวเป็นเด็กทันทีไปดูนู่นดูนี่เลยว่า
โอ้ยน่าเบื่อนะ
สถานที่นั้นพิพิธภัณฑ์
ร้อน
ได้เก็บภาพมา มีทั้งห้องทำงานของคุณฟูจิโกะดินสอที่เขาเคยเขียน
แน็ก
ไปถึงขั้นตอนการทำงาน
แน็กเกมเมอร์
ผลงานของเขานั้น
เบาหน่อยก็ได้นะครับ
ของชาติญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งน่าภูมิใจแทนจริงๆพอมาถึงโซนถ่ายรูป
เดี๋ยวเราถอยมานิดนึง
เที่ยว
ให้คุณแน็กเขาได้ฟังอย่างสนใจ เซิร์ฟนี้เข้าไม่ได้ แล้วจะเข้าเซิร์ฟไหนเนี่ย
ก็บอกว่าอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ
เออเจอแล้ว พ่อไม่ให้เล่นเป็นซอมบี้ขอให้เล่นอะไรไหมทีมแดงแน่นอน เฮ้ยแดง แดงไม่ได้ เราก็ต้องเอาเนี่ยแหละครับ นี่เนี่ยอู้ headshot shot shot เฮ้ยทำไมแกไม่วะ ฉันไม่อยากเลงนี่ พวกแกนี่มัน ไม่น่าเชื่อเลย เออค้าง ว่าแล้วเชียวประกาศเยอะมากนะ Headshot นี่ชนะแล้ว แกะ เยี่ยม เมื่อกี้เห็นเพื่อนตายไหมครับ เห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ มัน ครับ การ์ตูนโปเกมอนเอาไว้นะไม่ได้เรื่องเลยสักนิดเดียวแต่มันน้องผมอ่านก็สนุกนะ ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะ ออกมา เร็ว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 กระโดดตรงไหน หมาหน้าบ้านเลย เราเล่นกับคนต่างชาตินะ ผมพิมพ์มั่ว มันบอกว่า ผมพออ่านออกอยู่นิดนึงนะมันบอกว่าคิริโตะยอมตายซะดีๆผมบอก no no no
21
ไปรัวๆเลยนะ
เป็นแนวไซไฟอนาคตที่ในยุคศตวรรษ
ผมไม่ได้
โดเรมอน
อัดเอาไว้นะต้องขอโทษนะแม่ผมนอนอยู่นะอัดไม่ได้
ในที่เศรษฐกิจ
พอพูดดังไม่ได้นะ
และก็มีเรื่องวุ่นวาย
เฮ้ย นะโอ้โหชัดเจน
และทำให้เขาสามารถ
เออทำไมตายหลายรอบจังเลยเนี่ย
ของต่างๆและนำไปสู่การผจญภัยที่น่า
นอนแป๊บ ข้าขอนอนต่ออยู่ตรงนี้แล้วกันนะโซเล่ จานเราจะหยุดเมื่อกี้เห็นเลย ซาร่าข้าจะฆ่าเจ้า ซาร่าอยู่ไหน ทำเลยซาร่าเจอซาร่าแล้วเจอซาร่าแล้วซาร่าตายไป เพื่อ headshot หลายรอบจังเลย ซาร่าสู้เขาไอซาร่าแกว่า บายเพื่อนคิริโตะ ฮ่าฮ่าไม่มีวันชนะฉันได้หรอก โอ้ยพวกมันอยู่ไหนนาะเตรียมมีดเตรียมปืนเตรียมอะไรรอเลย โอ้ย ต้องล้างแค้น มีของฉันปืนขี้กากมาหามารอ กระโดดลงครับคือพร้อมกับความตาย อะไรมันจะโหดปาน ปืนสายรุ้ง อย่าอ่อนแล้วเรามายุ่งนะกับปืนสายรุ้ง มันโหดจริงๆกว่าสายรุ้ง ตายท่ามา อะไรเนี่ย มันมาดักที่เดิมนะ ไอ้
หลังจากที่เรารอกันมาเกือบ2 ชั่วโมง ก็ถึงคิวของเราสักที แป้งก็โมโหหิวมาก อาหารที่แป้งสั่งนั้นก็คือหมี่เย็นแม่ง่อย ไม่มีอะไรเลยเป็นพิเศษนอกจากสาหร่ายลูกกะหรี่ไม่มีศิลปะการทำอาหารอะไรเลย
ทำไมตายหลายรอบยังฆ่าคนไม่ได้เลย
โอ้ย ไม่รอตากล้องกันเลยทีเดียวนิสัยก็ไม่ดีนะ เมนูที่ผมสั่งคือหัวไชเท้าสารพัดนึกมันคือของวิเศษที่ถ้าอยากกินอะไรก็นึกและเปิดออกมาก็จะได้กินสิ่งนั้น
เอาตายอีกรอบแล้วเพื่อนอยากจะตายไหม บ่อยากตายเดียว
ยอดไปเลย มันเคยปรากฏอยู่ในโดราเอมอน
นี่
The Movie ชื่อตอนว่าท่องแดนญี่ปุ่นโบราณ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ
เริ่มโมโหแล้วครับท่านผู้ชม
จานของผมก็คือข้าวแกงกะหรี่ใส่ไข่อร่อยมาก
พร้อม โดนด้วยแฮะ
และแล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงตอนเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเงินในกระเป๋าเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยประมาณ7วันแล้วก็ลดเหลือได้หรอขึ้นลงทุกทีนะคะแล้วก็ไม่มีเงิน
นะถ้ามีอะไรเกมหน้าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ
นี่ค่ะ
กูลาก่อนภาษาเตรียมตั้งเยอะกลับมาตายตอนจบไม่ มันกับมันไรเดอร์คิกอยู่เลย โอ้ยอ้าวมาแล้ว
มามากนะคะตามระเบียบ
จ้า
ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับใครคลิปนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้
จ้า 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 จ้าโอ้ โห
บ๊ายบายนะ
เออ จ้า
บ๊ายบาย
ผมไม่มีพรสวรรค์มีแต่พรสวรรค์ตาย อะไรนี่ เอื้อฉันจะไม่ตาย เออ headshot แป๊บ เพื่อนไม่เป็นไรนะฉันเป็นวิญญาณมาดูนายน่ะ โอ้ยเราก็ค้างอยู่แบบนี้ไม่ได้ช่วยใครเลย ฉันก็เพิ่งเป็นเด็กใหม่เหมือนกันนะเนี่ย เอ้าโหตายสองคนเดี๋ยวนะ สี่คนแล้วนับผมไปด้วย มา ผมเป็นคนที่ชอบลุยนะ มากๆเลยด้วย เออ เฮ้ยมาจากด้านหลังตอนไหนวะ เดินผ่านมันมาเองเอ๊ะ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 เดินกว่า น้อยนะแก เราสองคนคือความเข้าใจ โคตรเข้าใจเลยล่ะ โอ้โหว่ามาทางนี้ โอ้โหทำไมตายบ่อยจังเลย ชีวิต เดทเพราะใครเดทเพราะไอ้นี่ไง ไอ้ K K K Y I E I E ดูไม่ออก สู้มันให้ได้ ไอ้ สู้หรือเปล่าอุ้ยแบะ บาย เฮ้ยสู้เอะ อังกฤษสู้หรือเปล่าน่าจะได้ฮะ นี่เนี่ย ยิงให้โดนแล้วก็ ทุกคนครับกระโดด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 อื้อคือหยุดยั้งการกระโดด แยะแยะแยะแกตายแน่ เราตายตั้ง12รอบแยะแยะแยะเตะตาย แยะแยะเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าแงะแงะจะแงะฟันหรือไง แงะแงะ กระโดดแป๊บขาไม่หักก็ดีแล้ว คลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายนะฮะ บายครับ